คปท ศปปส และกองทัพธรรม บุกถามอสส สามข้อปม ทักษิณ ดำเนินคดีม หนึ่งร้อยสิบสอง คปท ศปปส และกองทัพธรรม บุกถามอสส สามประเด็นปมทักษิณ ชินวัตรถูกดำเนินคดีม หนึ่งร้อยสิบสอง ยัน สิบแปด กุมภาพันธ์นี้หรือวันที่ ทักษิณ ได้รับการพักโทษยังไม่ได้รับคำตอบลั่นจะกลับมาทวงถามอีกครั้ง วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณทางขึ้นลานจอดรถสำนักงานอัยการสูงสุด แจ้งวัฒนะกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปทนำ โดยนายพิชิตชัยมงคล และนายนัสเซอร์ยิมัก พร้อมด้วยกลุ่มกองทัพธรรม และศปปส ได้เข้ายื่นหนังสือถึงอัยการสูงสุด ที่สำนักงานอัยการสูงสุด ศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะเพื่อสอบถามความคืบหน้าในคดีที่นายทักษิณ ชินวัตรถูกแจ้งข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นายพิชิตชัยมงคลแกนนำคปทกล่าวว่าวันนี้เดินทางมาที่สำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อสอบถามและยื่นความเห็นให้อัยการสูงสุด นำไปประกอบการพิจารณา หลังจากโฆษกมีการแถลงว่าวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด ได้มีการไปแจ้งข้อหานายทักษิณ ชินวัตรในความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และผู้ต้องหาได้ยื่นขอความเป็นธรรม ซึ่งทางกลุ่มมีความเห็นในสามประเด็นที่นำมายื่นวันนี้ คือ หนึ่ง การที่นายทักษิณร้องขอความเป็นธรรมที่โดนคดีนี้นั้น ทางกลุ่มเห็นว่าการที่กองทัพบกมาร้องทุกข์ให้อัยการสูงสุดแจ้งข้อหานั้นเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะผู้ต้องหาไม่มาชี้แจงต่อสู้คดีเองในเวลาที่ผ่านมา เนื่องจากหลบหนีออกนอกประเทศดังนั้นการยื่นขอความเป็นธรรมจึงไม่ใช่เหตุที่ต้องควรนำมาพิจารณา สอง ต้องการให้อัยการสูงสุดชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการหลังนายทักษิณได้รับการพักโทษ ให้ชัดเจนว่าจะมีมาตรการกับผู้ต้องหาอย่างไร จะมีการอายัดตัวหรือจะให้ประกันตัวหรือจะถ่วงเวลาไปให้พ้นโทษก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจน สาม จากการที่ตัวแทนกลุ่มได้ไปสอบถามแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ก็พบข้อขัดแย้ง เพราะแพทย์ชี้แจงว่าที่ผ่านมาไม่มีหน่วยงานไหนขึ้นไปที่ห้องที่นายทักษิณรักษาตัวอยู่บนชั้น สิบสี่ เลยอนอกจากผู้ตรวจการแผ่นดิน แล้วที่อัยการสูงสุดแถลงว่ามีการไปแจ้งข้อกล่าวหานั้นเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร เพราะการแจ้งข้อกล่าวหาจะต้องแจ้งต่อหน้าผู้ต้องหา โดยในวันนี้ทางกลุ่มได้มายื่นหนังสือไว้และหากหลังวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกเจ็ด หรือวันที่นายทักษิณได้รับการพักโทษแล้ว ยังไม่ได้รับความชัดเจนในเรื่ององค์นี้ก็จะกลับมาทวงถามอีกครั้ง พร้อมยืนยันว่าในช่วงวันที่คาดว่านายทักษิณจะได้รับการพักโทษนั้นทางกลุ่มจะมีการทำกิจกรรมแต่ยังอยู่ระหว่างการหารือกัน โดยอาจจะมีการไปต้อนรับที่หน้าโรงพยาบาลตำรวจเพื่อไปพิสูจน์จากข้อเท็จจริง เพราะได้ทวงถามเรื่องนี้มาตลอดหลายสัปดาห์ว่านายทักษิณจะออกจากโรงพยาบาลตำรวจมาในลักษณะไหนจะแข็งแรงหายป่วยทันทีหลังจากป่วยหนักมา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือจะออกมาแบบ เป็นผู้ป่วยติดเตียง ทั้งนี้ยืนยันว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะยังคงปักหลักชุมนุมที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ ต่อไปเพื่อติดตามกรณีที่ก่อนหน้านี้ได้ยื่นให้ปปช.สอบข้อเท็จจริงกับข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการให้นายทักษิณออกมารักษาตัวนอกเรือนจำด้านนายณรงค์ศรีรสัน รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวว่าสำหรับสำนวนคดีนี้ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของผู้บริหารโดยเป็นคดีนอกราชอาณาจักรจึงต้องให้อัยการสูงสุดเป็นผู้สั่งคดีซึ่งถ้ามีคำสั่งโฆษกก็จะแถลงถึงความชัดเจนต่อไป ส่วนเรื่องของการพักโทษได้มีการแถลงข่าวชัดเจนไปแล้วก่อนหน้านี้ว่า มีกระบวนการอย่างไรและประเด็นที่ทางกลุ่มไม่เห็นด้วยกับการร้องขอความเป็นธรรมของผู้ต้องหาก็จะนำหนังสือที่ยื่นวันนี้รายงานต่ออัยการสูงสุดเพื่อพิจารณาสำหรับประเด็นเรื่องการเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหานั้นโฆษกไม่สามารถตอบได้เป็นข้อมูลของพนักงานสอบสวน